ท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี ครับช่อง vip tammada ก็จะมา ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับหนึ่ง ครับ เศษวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับสีแดงสีแดงสีแดงนะ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติด ตามนะ วันนี้หลุดลุ่ยหลุดลุ่ยหลุดลุ่ยจนหมดเลยนะครับประมาณนี้ไปมาฮานอย ท้ายนุ่นแถมลืมลบเอ่ออาจารย์เขียนผิดนะไปสับสนกันใหญ่เลยเมื่อวานนี้ ทำคลิปนี้แล้วลืมลบลืมลืมลบกระดานออกไง ว่าตัวเอง ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ไม่สับสนนะ ทำให้สับครับ แล้ว ครับว่าวันนี้ ครับ ฮานอยพิเศษนะครับ สองสามนะหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่ง แปดแปดหนึ่งแต่เป็นเลขเด่นตัวเดียวกันนะครับกับฮานอย กาชาติใช่ไหมอ่าหนึ่งสองสามเหมือนกันนะครับอ่า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหก สองสองสี่สาม สี่ ห้าสองสองห้า หกสองสองหกเจ็ดสองสองเจ็ดแปดสองสองแปดนะครับ ครับถ้าสามมานะสามมาก็ กับ แปดครับ ครับ ได้นะ ครับ ห้าหนึ่ง ครับ กันนะครับ มาทั้งสองหน่อยเด้อ ครับวันขออย่าให้กระจุยกระจาย ขอให้มาเป็นกระจุก ครับ อ่ะจดเอานะครับให้ปาก ครับตามนะ พระคุณมากนะครับ โอ้เป็นมหาเศรษฐีกันเด้อมือนี่เด้อ ครับ